สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้ง ทางเพจกีฬาเดลินิวส์ทุกวันพุธนะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบสาม ปีที่แล้วครับ หนึ่ง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับศึกมวย ชิงตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่นมิดเดิลเวทของสถาบัน เอ็น บี เอ นะครับหรือว่าในปัจจุบันก็คือ ดับเบิลยู บี เอ นั่นเองนะครับ ระหว่าง แชมป์โลกก็คือยีนฟูเมอร์นะครับกับผู้ท้าชิงซึ่งเป็นตำนานยอดมวยก็คือชูการ์เรย์โรบินสันนะครับ ช่วงนี้พิธีกรบนเวทีก็แนะนำอดีตแชมป์โลกเข้ามาสักครู่นี่คือคิดกาวิลันนะครับยอดมวยชาวคิวบา เมื่อก่อนนี่พิธีการบนเวทีนี่ก็ ไม่ต้องอะไรเยอะครับมีนักมวยระดับตำนานมาก็แนะนำกันนิดหน่อยครับนี่คือ บาร์นีรอสนะครับยอดมวยในรุ่น ไลท์เวทนะครับในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ และนี่ครับคนต่อไปครับแหมคาเมนบาซิลิโอครับวันนั้นนี่เป็นแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทอยู่นะครับแล้วก็ นี่คือคู่ปรับของทั้งคู่ครับทั้งยีนฟูเมอร์แล้วก็ชูการ์เรย์โรบินสันนะครับ เรียกว่าเจอกันมาหมดแล้วครับยอดมวยในยุคนั้น แล้วก็คนต่อไปครับอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท ขวัญใจมหาชนครับนี่ครับ The Brown Bomber ครับโจหลุยส์ครับ เลิกมวยไป วันนั้นถึงวันนั้นโจหลุยส์เลิกมวยไปหกปีนะครับไฟสุดท้ายที่เขาชกคือแพ้น็อกร็อกกี้มาเซโนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่ครับก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับโจหลุยส์ ยังคงเป็นขวัญใจแฟนมวยในยุคนั้นนะครับ แม้ว่าจะเลิกราไปแล้วก็ตาม ส่วนคู่มวยในวันนั้นครับคู่เอกครับอย่างที่เรียนครับ นี่คือการพบกัน เป็นครั้งที่สองนะครับของมวยคู่นี้นะครับยีนฟูเมอร์กับ ชูการ์เรย์โรบินสันนะครับ ไฟแรกนี้ทั้งคู่ต่อยกันเมื่อ สอง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับหรือว่าห้าเดือนก่อนไฟนี้ครับ ซึ่งในไฟแรกนี่ปรากฏว่า ยีนฟูเมอร์ครับแชมป์เอ่อเรียกว่าผู้ท้าชิงดาวรุ่งครับ พลิกล็อกชนะ จอมเก๋าอย่างชูการ์เรย์โรบินสันนะครับชนะคะแนนสิบห้ายกนะครับแย่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทไปครองครับและนี่คือไฟแก้มือครับ นี่ครับเมื่อสักครู่แนะนำไปแล้วครับชูการ์เรย์โรบินสันครับ ราชามวยโลกในยุคนั้นนะครับ ว่ากันว่าโรบินสันนี่คือ ยอดมวย ปอนด์ต่อปอนด์ตลอดกาลคนหนึ่งของโลกนะครับส่วนนี้คือแชมป์โลกในวันนั้นครับ ฉายานี่คือยูทาห์ไซโคลนครับเรียกว่าพายุไซโคลนจากเมืองยูทาห์ครับยีน ฟูเมอร์ครับ
System is used. Five points to the winner of a round. A lesser than the loser.
อย่าง ที่เรียนครับว่าไฟต์แรกที่
If a round is not even, each fighter
เจอกันนี่ โอ้โหฟูเมอร์ใช้พละกำลังครับ สังเกตร่างกาย
Sugar Ray in the white trunks against Gene Fullmer.
กล้ามเนื้อของยีนฟูเมอร์ให้ดีครับคอนี่เป็นหนอกเลยครับ แผ่นหลังนี่เป็น
Last January, Sugar Ray lost a
กระดานเลยครับเรียกว่าแข็งแกร่งครับแล้วก็
short
วันนั้นนี่เพิ่งจะอายุ ยี่สิบห้า
tournament middleweight champion of the world to this
ปีเท่านั้นเองนะ ครับยีนฟูเมอร์ส่วนชูการ์เรย์ โรบินสันนั้น
rugged youngster from
หลายคนในยุคนั้นก็บอกว่านี่เป็นช่วง
Northern Utah. And now we're seconds away from the bell on the tournament underway for a scheduled fifteen rounds
เรียกว่าขาลง แล้วครับวันนั้น นี่ ชูการ์เรย์โรบินสันนี่สามสิบห้าเลยนะครับยกที่หนึ่ง
legal the argument. In the previous bout,
กางเกงสีขาวนะครับชูการ์เรย์โรบินสัน
Gene Fullmer kept the pressure on Sugar Ray, moved in tight,
ดูสังเกตดูครับ ไหล่เบอร์เริ่มเลยครับยีนฟูเม
kept hitting away with the either hand or whichever hand was free.
อร์ สถิติก่อนชกวันนั้นนี่ฟูเมอร์ชนะสี่สิบแพ้สามนะครับ
Robinson kept a tight grip on his left hand, on Fullmer's left hand, but left the
น็อกยี่สิบ ขณะที่ชูการ์เรย์โรบินสันนั้น
other hand of Gene Fullmer's free to punch.
โอ้โหดู สถิตินะครับวันนั้นนี่หนึ่งร้อยสี่สิบ ไฟไปแล้วครับ
And it was swinging around behind the head and brought the cries of rabbit punches from the Robinson camp.
ชนะนะครับแพ้ห้าครับ โอ้ชนะหนึ่ง ร้อยสี่สิบแพ้ห้าเสมอสองน็อก เก้า สิบเอ็ดไฟครับ
The Illinois Athletic Commission has notified each fighter that special attention will be paid to
เรียกว่า โชกโชน จริงๆครับเริ่ม turn pro ชกมวยตั้งแต่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย
punches that even look like they're rabbit punches in this fight here tonight.
สี่สิบนะครับ ถึงตรงนั้นนี่ชกมวยมาสิบเจ็ดปีแล้วครับ นี่ครับอย่างที่เรียนนะครับว่า นี่คือนัก มวยที่ได้รับการ
Both fighters moving cautiously here in the first round.
ยกย่อง ครับว่าเป็นหนึ่งในนักชก
Fullmer waiting to see what Robinson will do.
ที่ดีที่สุด ปอนด์ต่อปอนด์
It's been widely guessed that Sugar Ray will
ตลอดกาลอีก คนหนึ่งครับชูการ์เรย์โรบินสันนะครับ
use different tactics in his battle with
แม้ว่าจะ เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างจะโรย ราสักหน่อยแล้วก็ตามนะครับ
Gene Fullmer tonight. And Fullmer is playing a waiting game pretty much to see what it is that Sugar Ray has in mind.
ห้าเดือนก่อนหน้าไฟนี้ครับเขาเสียแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทให้กับ คู่ชกที่อยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับเรียกว่า สู้แรงไม่ไหวครับโอ้โหแข็งแกร่งเกินต้านจริงๆครับไฟแรกนี่ ฟูเมอร์นี่ต่อยโรบินสันกระเด็นกระดอนเกือบตกเวทีนะครับ
In these early moments of the first round, it appears, uh, contrary to the expectation, that uh, Robinson would come out storming and try to
ก่อนจะ ชนะ คะแนนไปอย่าง เอกฉันท์นะครับสิบห้ายก มาไฟนี้นี่โรบินสัน
move the fight to and through Gene Fullmer.
เตรียมมาอย่างดีครับ
In the early rounds, he is playing a waiting game, attempting to counter, trying to force Gene to lead.
อัปเปอร์คัตมา โรบินสันนี่เป็นมวยที่เรียกว่าครบเครื่องนะครับ ในยุคที่เขาเฟื่องสุดขีดนี่ เรียกว่าทั้งความเร็วครับทั้งน้ำหนัก หมัด นี่โอ้โหเรียกว่า
Swing right hand counter attempted by Sugar Ray was
มาพร้อมกันเลยครับ
off Fullmer. Fullmer was moving in and had the punch
ยิ่งใหญ่มาเรียกว่าเริ่มชกมวยมาตั้งแต่รุ่นไลท์เวทนะครับ แล้วก็มา
for
peak สุดขีดในการเป็นแชมป์โลกเวลเตอร์เวทแล้วก็ข้ามมาถึงมิดเดิลเวทเนี่ยนะครับ
Fullmer to weather.
ยิงขวาเอาลื่นครับมา ฟูเมอร์เนี่ยดูครับดูหลังครับเป็นกระดานเลยครับ อายุ ยี่สิบห้า เท่านั้นครับกำลัง แกร่งสุดขีดเลยครับว่ากันอย่างนั้นฮุกซ้ายคล่อมโอ้บวกกันเอาโดนฮุกซ้ายโรบินสันเข้าไป
Fulmer, thirty seconds left in round number one.
ปลายยกที่หนึ่งแล้วนะ ครับ
Swings of Sugar Ray to Fulmer's head
นี่ครับไฟแรกก็แบบนี้ครับยีนฟูเมอร์นี่ลุยครับ
solidly.
เดินอัดจนโรบินสันซึ่งโอ้โหอยู่ในวัยสามสิบกลางๆนี่เหี่ยวไปถนัดใจครับ
Ten seconds left in the first round.
แต่ไฟนี้ต้องดูครับว่าโรบินสันเตรียมมาอย่างไรครับ กรรมการบนเวทีวันนั้นแฟรงซิโกร่านะครับ
We're in round number three now. Scheduled fifteen rounder.
ภาพการ ชกนั้นยกที่สองหายไป
The first two rounds were,
นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ นี่ขึ้นยกที่สามแล้วนะ
as far as the champion, Gene Fullmer, is concerned, virtually dedicated to pummeling the body of Sugar Ray Robinson.
ครับ ซึ่งยก ที่สองนี่รูป เกมก็ เป็นฟูเมอร์ครับที่แหมเริ่มจะเบียดเริ่มจะต่อยเข้าเป้าได้จะแจ้งหน่อยครับ
It was a rare punch that he threw at the head.
ส่วนโรบินสันนี่ยังเรียกว่ายังรอดูเชิงอยู่ครับ
Robinson has not opened up with anything as yet. He has fought in flurries, and his
ชูการ์เรย์โรบินสันนี่
biggest style change from the last time these two met is
ชื่อจริงๆของเขา คือวอลเกอร์สมิธนะครับไม่ใช่เรย์โรบินสัน
staying back and attempting to counter
แต่อย่างใดครับ
Fulmer moves in.
แต่ว่าตอนขึ้นชกมวยใหม่ๆครับสมัยชกมวยโกลเด้นโกลบนะครับ ปรากฏว่ามีการสวมชื่อกันเกิดขึ้นแล้วชนะติดต่อกันนะครับเขาก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอดเลย เรย์โรบินสัน นี่คือแชมป์นวมทองนะครับหรือว่าโกลเด้นโกลบของนิวยอร์ก หลายสมัยนะครับ ชื่อจริงก็คือวอลเกอร์สมิธนะครับ ฟูเมอร์ดูครับแขนไม่ยาวครับแขนสั้นๆนี่ครับตัวตันๆครับแต่ว่ามา ดูครับต่อยทีนี่เหวี่ยงทั้งตัว โรบินสันนี่ก่อนหน้านี้นี่เคยก้าวขึ้นไปท้าชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทมาแล้วนะครับ เรียกว่าจะขอเป็นแชมป์โลกรุ่นที่สามครับคือมวยในยุคนั้นนี่ ประเภทรุ่นจูเนียร์หรือว่าซูเปอร์นี่ขั้นกลางไม่มี ครับ
We're in round number three.
ไลท์เวทแล้วก็ขึ้นเวลเตอร์เวทแล้วก็กระโดดไปมิดเดิลเวทเลยครับ จะมีขั้นก็ตรงไลท์เฮฟวีเวทระหว่างมิดเดิลเวทกับเฮฟวีเวทเนี่ยครับมีไลท์เฮฟวีเวทมาขั้นกลางนะครับปรากฏว่า เขาก้าวขึ้นไปชิง แชมป์โลก
Somewhere along the line here, Sugar Ray is going to have to go for it, and he
รุ่นไลท์เฮฟวี เวทกับโจอี้แม็กซิมนะ ครับในปีหนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบ
better pick his spot very carefully to get that first important punch away.
เอ็ด โอ้ยต่ำไป หน่อยครับลูกนี้ ฮุกซ้ายครับโอ้โห โรบินสัน
Warning to Gene Fullmer to keep his punches up.
โอ้โหทำหน้าเบื่อโลกไปเลยครับแต่ว่าก็เนี่ยครับไม่ ได้ตั้งใจก็แตะนวม
thirty seconds left. Sugar Ray grimacing on the low blow and indicating to Fullmer that it really landed low.
อภัยกันครับชกกัน ต่อ โรบินสันนี่ขึ้นชิงไลท์เฮฟวีเวทปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเจอกับโจอี้แม็กซิมครับปรากฏว่า สิบสี่ ยกนี่โอ้โหทำคะแนนนำมาสวยงามครับแต่ว่าโอ้โหอากาศร้อนจัดเลยครับที่ยังกี้สเตเดียมวันนั้นแล้วก็ ปรากฏว่าหมดยกสิบสี่ชูการ์เรย์โรบินสันเป็นลมครับชกยกสิบห้าต่อไม่ไหวครับแพ้ ที เค โอ ไปแบบ น่าเสียดายจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโหเป็นแชมป์โลกสามรุ่นไปแล้วครับ หมดยกที่สาม แล้วก็ว่ากันว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่โอ้โหขาลงแบบกราฟนี่ดิ่งลงมาเลยครับสำหรับชีวิตการเป็นนักมวยของ ชูการ์เรย์โรบินสันนะครับ
And Sugar Ray Robinson. Fourth round of
หลังจากแพ้โจยเม็กซิมนี่เขาเลิกเรียกว่าหยุดไปสองปีเต็มๆนะครับเอาละครับออกมายกสี่ โรบินสันบวกเลยครับ
Moves away. May have lost the chance.
อย่างที่เรียนครับเขาแพ้โจยเม็กซิมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วหยุดไป สองปีเต็มๆนะครับเอาขออภัยครับ ชกกับโจยเม็กซิมนี่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับขออภัยแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ แล้วก็หลังจากแพ้ก็หยุดหยุดยาวไปสองปีเต็มๆครับกลับมาชกอีกครั้งนี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบห้า ตอนต้นต้นปีนะครับ เรียกว่ามีปัญหาเรื่องการเงินครับแหมก็จะมีอาชีพไหนครับทำเงินมากไปกว่าการมากไปกว่าการชกมวยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโอ้โหชื่อของเขานี่แหม หอมหวนครับกลับมาก็อุ่นเครื่องหลายไฟครับมีแพ้ด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกแล้วก็ชนะ คาร์ลโบโบออนสันนะครับ ได้แชมป์โลกมาแล้วก็นี่ครับมา ป้องกันกับยีนฟูเมอร์ไฟแรกนี่แพ้นะครับแล้วนี่คือไฟแก้มือครับ ฟูเมอร์นี่ยังไม่เบียดเท่าไหร่นะครับยังจดจดจ้องจ้องครับ โอ้ไฟแรกนี่ต่อยยังกับกระทิงดุครับ เบียด นี่ครับ ต่อยบวยเหมือนคนมีเรื่องครับยีนฟูเมอร์นี่ขว้างทั้งตัวเลยครับ โรบินสันยังค่อยๆเบียดเข้ามาครับขยับขยับเข้ามา ในยุคนั้นนี่ footwork speed หมัดก็ถดถอยหน่อยครับเพราะว่าโอ้โหชกมวยมา รำศึกมาเยอะครับ
Half rounds. Now he's trying to deliver that right hand
โรบินสันนี่เลิกมวยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
to the left with a quick follow-up with the
ถึงวันที่เลิกมวยนี่ สถิติการชกนี่เกินสองร้อยไฟนะครับแล้วก็วันที่เขาประกาศอำลาสังเวียนนี่
in round number
มีการจัดงานอำลาอย่างยิ่งใหญ่ครับที่ Madison Square Garden
feint and right hand again, but
อดีตคู่ปรับ
that right
หรือว่า คนดังในวงการมวยโลกนี่ไปร่วมกันมากหน้าหลายตาครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขานะครับ ส่วนยีนฟูเมอร์นี่เลิกมวยก่อนโรบินสันนะครับไฟสุดท้ายนี่เขาขึ้นชกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตัดลำตัว ปัจจุบันทั้งคู่นี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ชูการ์เรย์โรบินสันนี่เสียชีวิตไปก่อนนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับเป็น เรียกว่าอัลไซเมอร์นะครับเสียชีวิตด้วยวัยหกสิบเจ็ดปีครับ ถ้าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นี่เขาจะเฉียดร้อยแล้วนะครับเก้าสิบแปดปีนะครับ ส่วน ฟูเมอร์นี่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับสองพันสิบห้านะครับ อายุแปดสิบสามปียกที่ห้าครับ กระซิบกันไว้ตรงนี้ครับมวยคู่นี้กำหนดสิบห้ายกนะครับแต่ว่า ยกที่เหลือไม่มีครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ที่โอ้โหเรียกว่า ถึงทุกวันนี้นะครับเกจิมวย หลายคนยังพูดถึงนะครับว่าเป็น หมัดน็อกเอาท์ที่ทรงพลังและสวยงามที่สุด หมัดหนึ่งในวงการมวยโลกครับใครน็อกใครครับติดตาม ขว้างขวามาดูครับ เก่งหมัดปั้นหมัดแน่นเลยครับ ฟูเมอร์ โรบินสันยื่นแยบยิงขวาสกัด อายุอ่อนแก่กว่ากันถึงสิบปีนะครับ แฟรงค์ซิโกร่าแกะออกไปครับ ยิงขวาโอ้โห
Smacking right hand landed by Sugar Ray Robinson to the ribs of Gene Fullmer.
ตัดขวาลำตัวอีกหมัด หนึ่ง แล้วก็ฮุกซ้ายโอ้โหหมัดนี้ครับหงายท้องลงไปแล้วครับยีนฟูเมอร์ นับเลยครับ ห้าหก เจ็ดดูครับแปดเก้าโอ้สิบครับประสาทการทรงตัวไม่ทำงานครับน็อกเอาท์ครับโอ้โหดูครับ ชูการ์เรย์โรบินสันในวัยสามสิบห้าปีครับทวงแชมป์โลกกลับมาได้อย่างเด็ดขาดจริงๆครับโอ้โหฮุกซ้ายเปรี้ยงเดียวครับ
We'll have another four-round bout coming up in just a moment.
โอ้ ยีนฟูเมอร์ ประสาทการทรงตัวเสียศูนย์ไปเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ หมัดนี้ครับจนปัจจุบันนี่หลายคนยังเรียกนะครับเกจิมวยโลกนี่ยังเรียกว่านี่เป็น perfect punch เลยครับ ชูการ์เรย์โรบินสันก็บอกว่านี่คือหมัดที่เขาต่อยได้ perfect ที่สุดหมัดหนึ่งในอาชีพเลยครับ โอ้กลับมาเป็นแชมป์โลกมิดเดิลเวทเป็นสมัยที่สี่นะครับ ก่อนชกนี่เป็นรอง สามหนึ่ง นะครับชูการ์เรย์โรบินสันนะครับแต่ว่าพลิกกลับมาเอาชนะแย่งแชมป์โลกคืนมาได้ครับ โอ้โหขณะที่ยีนฟูเมอร์นี่บอกว่า
To work on the outside where his
เขาไม่รู้เรื่องเลยครับดูครับโอ้โหฮุกซ้ายเต็มๆครับ ฮุกซ้ายสั้นๆแคบๆด้วยนะครับตวัดขึ้นมาจาก บั้นเอวเลยครับ
Uh, that was supposed supposedly the greatest left hook ever threw, and it hadn't to have
นี่ครับ นี่ครับฟูเมอร์บอกว่าเขาจำได้อีกทีนี้ก็คือยืนขึ้นแล้วเห็นโรบินสันอยู่มุมตรงข้ามแล้วครับก็พี่เลี้ยงบอกว่าแพ้ไปแล้วครับคู่นี้ชกกันอีกสองไฟต์นะครับ เสมอหนึ่งแล้วก็ฟูเมอร์ชนะคะแนนอีกหนึ่งก็สี่ไฟต์นี่ฟูเมอร์ชนะสองโรบินสันชนะหนึ่งนะครับแล้วก็เสมออีกหนึ่งครับ แต่ว่าไฟต์นี้ครับ ชูการ์เรย์โรบินสันล้างตาได้อย่างสวยงามครับชนะน็อกเอาท์ยีนฟูเมอร์ไปในยกที่ห้านะครับ แย่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทกลับไปครองได้อีกครั้งนะครับ
Sugar Ray, you've done it again. And it's
และนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์นี้นี่แหมย้อนไปไกลนะครับแต่ว่าใครอยากดูคู่ไหนแนะนำมาได้ครับแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหน โปรดติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
Offered their prayers in my behalf.